Ramadan, Ramadan, welcome holy month Ramadan, welcome Ramadan.
สนับสนุนโดย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ibank รอมฎอนสัมพันธ์ ก็กลับมาพบกันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมีเรื่องราวดีๆ การที่จะมาให้ความรู้ตลอดทั้งเดือนรอมฎอน ซึ่งวันนี้เรายังคงได้รับเกียรติจากท่านดร.อนัส อมาตยกุล ท่านเป็นประธานคณะที่ปรึกษาทางด้านศาสนาธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับท่านอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ท่านอาจารย์ครับถ้าพูดถึงการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน อยากให้อาจารย์ได้ให้ความรู้นิดหนึ่งว่าการถือศีลอดในวิถีธรรมก่อนหน้าอิสลาม ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้รับฟังหรือได้รับข้อมูลกันอยากให้ท่านอาจารย์ได้ให้ความรู้กับท่านผู้ชมนิดนึงครับ
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลามุฮัมมัดวะอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัจมะอีนอัมมาบะอดุ ครับประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากและเป็นประเด็นที่สืบเนื่องมาจากเรื่องของการรักษาความดีความชั่วไม่ให้ความชั่วเนี่ยก้าวล้ำความดีในตัวบุคคลเพื่อเราจะได้เป็นคอลิฟะห์ ของอัลลอฮ์บนหน้าแผ่นดิน
ครับ
และที่เป็นเช่นนี้เนี่ย จึงทำให้เราพบว่านะครับว่าพระคัมภีร์กุรอานยังได้บอกว่าแท้จริงการถือศีลอดเนี่ย ได้ถูกประทานเป็นธรรมบัญญัติแก่เราเนี่ย เช่นเดียวกับที่ได้ประทานมาแล้วเป็นธรรมบัญญัติแก่ปวงชน ที่ประพฤติธรรม ที่มีศาสนาเนี่ยก่อนหน้าเรา ที่เป็นเช่นนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าคนในสังคมเนี่ย เขาไม่ค่อยได้ถือศีลอด
ครับ
ถูกไหมเขาก็เลยมองดูว่า ศาสนาอิสลามนี่แปลก แล้วก็ทำไมต้องบังคับ คนที่นับถืออิสลามให้ถือศีลอด
ครับ
ถูกไหม ทำไมต้องให้อดอาหารใช่ไหมครับ ประเด็นนี้ก็เลยตั้งขึ้นมาเพื่อให้คนในสังคมที่ไม่ใช่มุสลิมก่อนเนี่ย เห็นว่า ไม่ต้องแปลกใจที่อิสลามกำหนดให้มีการถือศีลอด ขณะที่สำหรับมุสลิมเช่นเดียวกันมุสลิมก็ไม่ต้องบางคนที่ไม่อยากถือศีลอดเนี่ย
ครับ
ก็จะได้มีกำลังใจและมีศรัทธาว่าการถือศีลอดนั้นไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะศาสนาทั้งหลายที่มีในโลกนี้ศาสนาสากล
ครับ
ล้วนแต่มีธรรมบัญญัติ ให้อดอาหารทั้งหมด อดกลั้นจากความอยาก
ครับ
อดกลั้นจากความโลภอดกลั้นจากตัณหาราคะ อดกลั้นจากความชั่วกระทำความชั่วคิดชั่ว และอดกลั้นจากการเสพ อาหารเครื่องดื่ม
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่พระคัมภีร์กุรอานประทานสิ่งนี้ลงมาหมายความว่า ทั้งมุสลิมก็ต้องตระหนักแล้วว่าไม่ใช่เราเป็นคนเดียวในโลก ที่มีการถือศีลอด ขณะที่คนที่ไม่ใช่มุสลิมก็ได้ตระหนักแล้วว่า <coughs> อิสลามไม่ใช่ศาสนาที่แปลก เพราะการอดกลั้นจาก ความต้องการของนับซูหรืออัตตาเนี่ยมีในทุกศาสนา
อืม
เพราะฉะนั้นแต่บางศาสนาเนี่ยก็จะหมดเวลาทานซะโฮของเขา <laughs> พูดง่ายๆนะครับตั้งแต่ละหมาดซุโฮร
ครับ
พอละหมาดซุโฮรแล้วก็จะเคี้ยวอะไรอีกไม่ได้
อืม ก็คือหลังเที่ยงเป็นต้นไปโดยประมาณอืม
กลืนอะไรอีกไม่ได้อันนี้เป็นต้นอันนี้เห็นไหมครับโอเค
ครับ อืม
บางศาสนาเนี่ยก็จะมีลักษณะของตักลีลุตต่ออามก็คือทานให้น้อยลง
อืม
พอทานให้น้อยลงหมายความว่าเคยทาน ข้าวหมกเต็มชามเนี่ย
ครับ
เขาก็จะทาน3ช้อนพอ ถ้าทานได้1ช้อนแสดงว่ามีตักวาสูงสุด
อืม อืมอันนี้คือบางศาสนาครับ
ถ้า บางศาสนาถ้าเช่นในศาสนาพราหมณ์ฮินดู
ครับ
ถ้าทานไป9ช้อน8ช้อนมักกะโร
<laughs> ครับ
<laughs> ถ้าทานหมดชามเลยเนี่ยฮารามในของเขาเพราะฉะนั้น
อื ม
เพราะจะต้องทานเนี่ยเพราะได้เวลาเที่ยงปั๊บเคยทานปกติพอทับแตะไปนิดหน่อยแล้วยับยั้งแสดงว่าสามารถหยุดความต้องการของร่างกายได้
อืม
แล้วคนที่มีโอกาสโกงได้โอกาสคอร์รัปชันโอกาสที่จะหมกเม็ดอะไรต่างๆได้
ครับ
ไม่ทำ
อืม
ทั้งที่มีโอกาสเนี่ยคือที่มาของการอดกลั้นเพราะฉะนั้นละอัลละกุมตัตตะกูลในพระคัมภีร์กุรอานบอกว่าเพื่อเจ้าทั้งหลายจะได้สำรวมตนไง
อืม อืม
สำรวมตนจากการที่จะไปเอาเปรียบผู้อื่นซอเลมผู้อื่น
อืม
หรือกระทำความชั่วอื่นๆได้ครับ
ครับผมนี่แหละครับคือเรื่องราวที่ท่านอาจารย์ได้นำมาฝากกันในวันนี้นะครับจริงๆอย่างที่ท่านอาจารย์ได้พูดว่าจริงๆเรื่องการถือศีลเนี่ยก็มีในทุกๆศาสนา
ครับ
ซึ่งเราไม่ได้แปลกแยกหรือแตกต่างและที่สำคัญก็คือว่าเราเองเนี่ยก็ดำรงตนตามบทบัญญัติของศาสนาอิสลามในการถือศีลอด ที่มีมาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับผมวันนี้รายการ ibank รอมฎอนสัมพันธ์ก็หมดเวลาอีกแล้วนะครับยังไงกลับมาพบกันในโอกาสต่อไปวะบิลลาฮิตอฟิกวะนิดายะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Ramadan, Ramadan, welcome holy month Ramadan, welcome Ramadan.
สนับสนุนโดย